เปิดรายการก่อน Reaction อาร์เซนอลเจอเชฟฟิลด์ เออ นั่นแหละ เป๊ะละเท่ เอ็นเคเทียกูได้ลงอยู่
ทำไมช่วงนี้ลูกรักเหรอ
กองหน้าตัวจริงเจ็บ กัปตันกูฟอร์มตกสองนัดไม่ได้ลงเลย ตอนแรกประตูกูมีสองตัวแล้วมันแข่งกันอยู่
เออ
แต่รู้สึกว่าตอนนี้จะได้ตัวจริงแล้ว เพราะอีกคนนึงไม่ได้ลงเลย โคตรน่าสงสาร
แล้วเขาจะอีกคนนึงขายไหม
ก็ถ้าเกิดเขาขอขึ้นบัญชีย้ายก็ต้องขายเขาเรียกว่าไงดีประตูมันไม่ค่อยแบบ เขาไม่ค่อยเปลี่ยนกันบ่อยๆหรอกประตูอ่ะ
มันไม่เจ็บแม่อะไร
ทีมที่กูเจออยู่เนี่ย ชื่อว่าเชฟฟิลด์แล้วแข่งมาแล้วเก้านัดเนี่ย ยังไม่ชนะใครเลยสักนัดกูกูกลัวมันจะเป็นบ๊วยติดคอกูนี่แหละ มันจะมีจริงๆนะมึงปาฏิหาริย์แบบว่าไม่ชนะใครเลยแต่กูจะชนะมึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทุกทีมมันจะมีอาถรรพ์เบอร์ทุกทีมเลยนะมึง แบบว่าทีมนี้เบอร์นี้จะไม่ดีทีมนี้เบอร์นี้มันจะไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยไหม
อืม
ทีมกูอะใครใส่เบอร์สิบอะแม่งเจ็บหนักทุกคนเลย ไม่รู้เป็นไร มาตีเนเลียวนักเตะจีน มาตีเนเลียวยังไง ยังไง ยิงยิงยิงเถอะเออ กดจะคิดอะไรได้ <laughs> ไม่
เขาวิ่งตันหมดแล้วเขาจะยิงได้ อยู่ท้ายตารางเหรอ
ใช่อยู่ที่ยี่สิบเลย ไม่ชนะใครเลย ตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมาเก้านัด ทีเนี้ยมันจะมีธรรมเนียมแบบเนี้ยทุกปีคืออะไรรู้ไหม ไอ้ทีมบวยอันดับยี่สิบเนี่ยมันต้องชนะทีมใหญ่สักทีม คือไม่รู้จะเป็นทีมอะไร แต่
เออแต่ว่าต้อง
มันห่วยมันต้องออกไปออกสักทีมอ่ะ
ผมมันว่ากูไม่มีอะไรจะเสียแล้วกูใส่แม่งเลยแล้วกันแล้วมันก็จะชนะ
ประมาณแหละ มันจะมีเงี้ยทุกปีแบบทีมที่แบบเป็นบวยเป็นบวยอย่างเงี้ย
ให้เป็นทีมมึงแล้วกัน
เออก็กูก็ลุ้นอยู่เนี่ยอยากให้เป็นทีมกูแล้วกัน
ทีมมึงยิ่งผีเข้าผีออกอยู่
มันจะไม่ค่อยมีอะไรหรอกเพราะว่าเจอทีมบวยถ้าสังเกตเขาจะรับลึกเห็นไหมนะ
อืม
แล้วก็จะเป็นฝั่งกูบุก แต่ถ้าเกิดมีประตูแบบทีมกูโดนขึ้นนำสักลูกนึง
จังหวะเนี้ยมันต้องทีมมึง <laughs> จังหวะอย่างเงี้ยดีนะถ้าถ้ามันถ้าทีมเก่งๆเขาก็วิ่งสวนขึ้นมาแล้วพวกมึงก็จะวิ่งตามไม่ทัน
อืม ใช่
เนี่ยเขาไม่วิ่งโชคดีไป
เนี่ย มึงก็ยังดูออกเลย เขาเรียกว่าไงพอทีมได้พอทีมได้แบบได้กดใส่เขาใช่ไหม
อืม
หลังทีมกูจะดันสูง
อืม
พอดันสูงปุ๊บถูกเขาแบบสวนทีเดียววิ่งถึงหน้าโกลแล้ว
เออ แล้วก็วิ่งตามเขาไม่ทัน
เออ ก็ถ้าเกิดพูดกันตามตรง มันก็เสียหายนะทีมเชฟฟิลด์เพราะว่าตอนเนี้ยอยู่บวยใช่ไหม
เออ ใช่
ถ้าหนึ่งแต้มมันก็ทำให้แบบทีมแบบไม่ได้ขยับไปไหนอ่ะ
อืม
แต่แบบมาบุกอาร์เซนอลแล้วแบบได้แต้มนึงกลับมันก็เอาจริงๆมันก็ไม่เสียหายนะ ดีไม่ดีอ่ะทีมกูเสียหายด้วยซ้ำเนี่ยถ้าได้แต้มเดียว โอ้ย
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อืมได้ไหม
วิ่งทันไหมล่ะ
ได้ไหม เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
กลับไปเลย เฮ้
เร็วเร็วเกินคนเร็วเกินใครเร็วเกินใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยังไง
ยังไง อืม
โอ้โหเหนื่อยไอสัตว์เข่าสุดเลยอะ
เขา วิ่งอย่างจ้ำอ่ะ
แต่ลูกนี้ที่จริงยิงเองได้นะถ้าจะเห็นแก่ตัวหน่อยอ่ะ อืมสวยวิ่งทันไหมนั่นน่ะ โอ้โห
มันแบบ
มันเขาเรียกว่าไง เล่นบอลสไตล์แบบไม่ได้ชวนทะเลาะนะ
อืม
ด้วยความที่เหมือนกับว่าทีมนึงก็บุกใส่ทีมนึงก็รับลึก
อืม
มันเลยไม่ได้ปะทะกันเท่าไหร่ เอ้าหาบอลไม่เจอ เอ็น เค ที ไม่เห็นได้กูหัวเลยคือหาบอลมาเพราะน่ะ อืมเอ้ยเรียบร้อย ใครใครใคร เอ็นเคเทียยิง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  อืม ดี ดีดี
สิทำสิทำสิ
เอ็นเคเทียยิงเอ็นเคเทียยิงเอ้า
อืม
บทจะคมก็คมคม ดีดี แตะสวยปุ๊บบอลอยู่กับที่
แล้วปุ๊บจะอยู่ที่
โอ้
โอ๊ยกล้องเป็นไร
มีคนบ่นด้วยในกลุ่มแบบ เลือกเสื้อทีมเยือนได้แบบดูไม่ออกมากๆเลย
เอาทิชชู่ให้หน่อย
เฮ้ยทีมสวยฮาแบบเอ้ยพี่ขาวพี่ขาว
เฮ้ย เฮ้ย
มึงเป็นกองหลังนะพี่
แลนมา
โอ้โห
วิ่งขับอย่างเร็วด่วน
เล่นสักกูนึกว่าเป็นกองหน้าเลยทีเดียวเชียว ถ้าวันนี้สมมุตินะสมมติว่าวันนี้จบด้วยการที่ชนะแค่หนึ่งศูนย์เนี่ย เอ็น เค ที เป็น Man of the Match นะ
<laughs>
ยิง ยิง ยิงโอ้ยม้วนม้วนถึงพรุ่งนี้เลย เออเอา
อ๋อ
ยิงเออ ยิงไปก่อนเข้าไม่เข้ายิงไปก่อน
กูโกรธนะกูแทงไปแล้วอ่ะกูนอนเสียบไปแล้วอะแล้วไม่ยิงอะ <laughs> มึง
ไอสับหลังหักเลยจังหวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูโกรธนะจังหวะเมื่อกี้อ่ะให้กูนอนเสียบไปแล้วไม่ยิงอ่ะ
เปิดลูกนี้ เรียบร้อยแปดศูนย์ เป็นคนที่กูอยากให้เก่งมากๆเลยสมิธโลอ่ะ เพราะว่าแบบว่าด้วยความที่มันเจ็บนานๆมา
อืม
คือตอนนี้เริ่มมีข่าวจะขายแล้ว
อืม
เพราะเหมือนกับว่าถึงจะแบบความสามารถเยอะแต่ว่า
มันเจ็บบ่อย
เออมันเจ็บบ่อยมันก็เล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ต้องขายพอมีข่าวเงี้ยกูแบบ แม่งรีบเก่งให้กูเถอะบ้า
ยิงเข้าสักลูก สัก
เอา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  เออเป่าโอเค นำหนึ่งศูนย์นำหนึ่งศูนย์
ได้อยู่ กับคนที่อยู่ๆก็คุมขึ้นมา
ช่องกันต่อไปชนะลูกเดียวมันก็ชนะแต่ว่า ลูกได้เสียมันตามทีมอื่นเขาเยอะมากเลยนะ
มันมีผลต่ออะไร
ก็ถ้าสมมุตินะสมมุติว่า จบฤดูกาลอันดับหนึ่งกับอันดับสองอ่ะแต้มเท่ากันมีแต้มเท่ากันเขาจะดูว่าใครยิงได้เยอะกว่ากันเอาลูกแบบที่ยิงได้ มาลบกับลูกที่เสียประตู
อืม
แล้วมันเป็นบวกเท่าไหร่เป็นผลเท่าไหร่ ใครเยอะกว่าก็ได้แชมป์ไปถ้าเกิดสมมติแต้มเท่ากันนะ อือหือ
อืมอืม
เรียบร้อยโอ้ยใคร
อืม
เป็นเคเทียอีกแล้วใช่ไหม เป็นเคเทียอีกแล้ว เอาเอาเอาแฮตทริกแฮตทริกเอาเอาเอากูเชียร์มึงวันนี้วันนี้กูเชียร์มึงเอาแฮตทริกให้กูดูดิ
เอา
เอาเอามา แฮตทริกแฮตทริกวันนี้กูเชียร์มึงแฮตทริก พรุ่งนี้กูจะนั่งทำคลิปอวยมึงทั้งวันเลย แต่ลูกนี้ สมาธิดีจังวะ
มันว่างพอดีด้วย
เขาเรียกว่าไงจังหวะเนี่ยเขาเรียกว่าจมูกไว
เออ
เอาเอา เอาดี
เติมอย่างไร
อืมใครจะไปคิดว่ามันลงมามันจะยิงได้สองลูกเนี่ย แฮตทริกแฮตทริกวันนี้ เอ็น เค ที แฮตทริก แฮตทริกเลย
ไปสู้วันนี้เชียร์ปกติด่า
เออ วันนี้กูเชียร์ให้แฮตทริกแฮตทริกได้วันนี้กูทำคลิปชมมึงทั้งวันเลยวันนี้ ถ้าวันนี้ไม่ไม่เสมอหรือไม่แพ้ก็ถือว่า บวยไม่ติดคอทีมกู
อืม
ก็ให้ไปลุ้นว่าจะติดคอทีมไหนต่อไปแล้วกัน อือหือเฮ้ย
อืม
เอา
ติดจริงว่ะติดจริง
เอา เอา แล้วมึงยิง เอา เอา โอ้โห
แล้วจะติดจริง
โอ้โหออกเคเทียกู โอ้ วันนี้ เอ็ม วี พี จริงๆ Man of the Match จริงๆ โอ้โห
แล้วแบบโคตรไกลอ่ะนอกเขตด้วยปะ
นอกกรอบด้วยใช่
เชี่ย เกิน ไม่เหรอ
ถ้ายิงแฮตทริกได้ได้ลูกบอลกลับบ้าน
อ๋อ
วันเนี้ยวันเนี้ย
เปลี่ยนกับใคร
กูมีความรู้สึกว่า เปลี่ยนตัว
อืม
ดีทุกดีทุกอย่าง ก็คือเหมือนกับว่าซาก้ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทีมกูอะ
อืม
ด้วยความที่ว่า
เนี่ยเปลี่ยน
พอ มันจะยืนเต็มเก้าสิบนาทีทั้งเกมทั้งแมตช์ ต่อให้ทีมจะแบบสกอร์ขาดก็ตาม
อืม
แต่วันนี้คือแบบเออโอเคนำแล้วอะไรแล้วก็เปลี่ยนตัว ไม่ต้องฝืนอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยกูชอบ
ให้ไปพักจะได้ไปพักจะได้ไม่เจ็บ
อืมจะได้ไม่พักจะได้ไม่กรอบจะได้ไม่อะไรขนาดนั้นด้วย
อืม
ทำไมจับบอลอย่างนั้นหรอ ไปวันนี้ทำอะไรก็ดีหมดแหละเออไป ไม่ด่าไม่ด่าไม่ว่าไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นวันนี้เอ็นเคเทีย ตีลังกาล้มก็ไม่ไม่ว่าตอนนี้
ว่าแต่ไม่เจ็บ
เจ็บไม่ได้แล้วเจ็บไม่มีกองหน้าแล้ว อุ้ยโดนไหมนะ แล้วโดนก็โดนนอกกรอบเหมือนเดิม อุ
อุ้
ย้อุ้ยในกรอบ
ย หยุดตรงเส้น
ในกรอบแล้วนั่นน่ะน่ะตีนเข้าไปในกรอบแล้วน่ะ จุดโทษดิฮาแวร์ตซ์ยิง ฮาแวร์ตซ์ยิง
โอ้
ฮาแวร์ตซ์ยิง จุดโทษโอ้โหยันขนาดนี้
อืม
ถ้าไม่ให้นะ ถ้าไม่ให้นะ บันไม้ลูกชิ้นใส่มึงจริงด้วยเอา
ไปดูไปดูขอไปดู
โอ้โห เอาอะไรมาไม่ได้จังหวะนี้
เออขอดูก่อนได้ไงเดินไปดูแล้วเนี่ย
เข้ากรอบมาด้วยเมื่อกี้ กูรู้กูโทรไปถามมันเมื่อกี้ที่ล้มเนี่ย
ต้องทำโพสต์เหรอ
อืมโทรถามคนที่มันล้มเนี่ย ในกรอบตีนเข้าไปในกรอบแล้วเนี่ย เนี่ย
อยู่ในกรอบเหตุการณ์มันอยู่ในกรอบครับกรรมการครับ
เนี่ย
แล้วเวล่าเพิ่งลงไง
เนี่ย จุดโทษฮาแวร์ตซ์ยิงยังไงก็ต้อง ต้องฮาแวร์ตซ์ยิง แต่ถ้าไม่ให้แล้วแบบให้นอกกรอบนะไอ้เหี้ยมึงจะ ตีนเหยียบเข้าไปแล้ว เออ
เออ
ยังไงก็ต้องจุดโทษ เหลือง
เหลืองพร้อม
ให้เวียร่านี่คือเวียร่าพวกลมนะ โอ้โห ฮาแวร์ตซ์ยิง ฮาแวร์ตซ์ ใคร กูให้เวียร่ายิงอ่ะก็ได้ก็มึงเป็นคนเรียกได้นะ เอาให้เข้านะลูก
สี่ศูนย์ไงตามที่กู
มันไม่ไม่ไม่ให้ฮาแวร์ตซ์ยิงวะ แต่ก็ <laughs> ให้ฮาแวร์ตซ์ยิงก็ใช่ว่าจะฟอร์มดี ไป
ก็คือถ้ามันเด้งออกมาคือวิ่งเข้ากันได้หมดเลยใช่ไหมนะ
ใช่แต่ต้องห้ามเข้ากรอบตอนก่อนยิง อุ้ยนิ่ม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  เฮ้ยเมียเพิ่งคลอดลูกเปล่า ส่วนมากคนดีใจท่านี้คือเมียเมียตั้งท้อง
เออ
โอเค ดีดีทุกอย่าง อ่ะทำดีวันนี้คนที่ไม่คิดว่าจะยิงวันนี้ยิงแม่งทุกคนเลย เอ็นเคเทียแฮตทริกวีเอร่ายิงได้โอ้โห คือปลื้มปิ่มครับวะ ฮะ ทดสิบ จังหวะไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีใครเจ็บขนาดนั้นน่ะ
ทำไมมันเล็กน้อยบ่อยๆหรือเปล่า ก็ไม่บ่อยขนาดนั้นนะ
ใครไม่มีนะเต็มที่ก็
เห็นมันวิ่งอยู่ตลอด
ถ้าเต็มที่ก็จะมีตอนที่เช็ค วี อาร์
เออ
เช็คลูกจุดโทษอ่ะ อานานอยู่แต่สิบนาทีเลยเหรอ
ไม่ถึงไม่น่าถึงสิบนาทีนะ
จังหวะไหนวะ
เออจังหวะไหนบ้างอะ
เนี่ยทอสซาเป็นอะไรไม่รู้นะ เล่นตัวจริงอ่ะเล่นไม่ออกเลย เล่นเป็นตัวสำรองอ่ะเล่นดีดี อืม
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 อืมอืม
อืมขายาวเว้ย
ขายาวเว้ย
ยิงโอ้ย
ยิ่ง อืม
ไอ้สัตว์กูเขินเลยด่าคือด่ามาแบบสี่ห้าสับสี่ห้าคลิปอะแล้ววันนี้ต้องไปทำคลิปชมอะไอ้เหี้ยเขินเลยกู
แต่วันนี้เล่นดีจริง
เล่นดีเล่นดีเล่นดี
อุ้ย
อืม
อุ้ย
เฮ้ย โทมิยาสึเหรอ
เออ
นักเตะสเปนกูยิงได้เอาดิเอาดิ
เอ้ ย
เอาเอามันต้องมาอีกลูกนึงเนี่ยเออ เอาเตะสเปนกูเออเอาเรียกความมั่นใจ เออเอาเรื่องว่ะ เอา ตบมือให้ทุกคน สปิริตทีมดีชอบ เล่นเป็นทุกตำแหน่งโคตรเก่ง ขึ้นชื่อแล้วพวกนักเตะญี่ปุ่นเนี่ยแบบ
เออ
สารพัดตำแหน่งนะ กองหลังอ่ะเล่นทุกตำแหน่งมาแล้วทีมกู ลูกหกต้องมาแล้วฮาแวร์ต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 
ประตูหน้าต่าง
โอ้ย ถ้าลูกนี้เข้านะ โอ้ย จบเกมเลย โอเคโอ้โหไปลูกบอลกลับบ้านไป โอ้โห
แต่เมื่อกี้ยิงเข้าแบบแล้วก็จบเนี่ยโคตรหล่อเลยนะ
โอ้โห ฮาแวร์ต
เสียดาย
เสียดายว่ะ แล้วแม่งทะลุมาอย่างสวยเลย โอ้โห คิแฮตทริก เฮียวันนี้ แต่ว่า ไอ้กองกลางกูสองคนสมิธโลกับ ฮาแวร์ตวันนี้เป็นเงียบๆนะ
เออเออ
เงียบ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 แบบเงียบเลย โอ้โห ดีว่ะ กู จะไปทำคลิปด่า องเคเทียก็ทำไม่ลงเลยนะ เล่นดีครับวันนี้เล่นดี ไปเจอกันหลังเกม